กุญแจ1,050ดอกงบเท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก 4,000 การันตีอะไม่รู้ rate เหมือนกัน อันนี้เขาเปิดไปก่อนหน้าแล้วกุญแจเดี๋ยวอันนี้เพิ่มมาอีกนิดนึง กุญแจมี 3,900 กว่าอันได้ประมาณเกือบ4กล่องละ คือถ้าหมดหนี้เราได้อีกก็โอเค อันนี้ซื้อเพิ่มมาอีก 25 ดอกนะครับ เดี๋ยวกดไปทีเดียวนั่นแหละ 25 ดอกก็ประมาณ 500 บาท เตรียมกลม เราต้องการอีกแค่ประมาณ 250 กุญแจ ขอพอดีเกินได้ ขาดอีกเยอะ ใส่เพิ่มมา1,000เลยเหรอ กระโปรงเดียวเดี๋ยวขอดู choice หน่อยได้ไหม มีโอกาสออก 300 กุญแจ 1% แหม มึงทำ rate แข่งกับ R9 ป่ะเนี่ยเฮ้ย สาธุไหว้แล้วออกมาดี กูว่าแปลกๆแล้ว ไม่ได้ขยับเลย ผมขอซื้อทีละ10ได้ไหมเผื่อมันออกก่อน ได้ไม่ต้องไอ้นี่ ได้ไม่ต้องใช้ cash หมด เน้นแบบพอดีพอเหมาะอะไรอย่างงี้ไหม หรือว่าเหมาเลยดีวะ ขอรุด rate สักทีหนึ่งว่าเนี่ย10มันดูดีกว่าไหม ค่อยๆซื้อคนดูเนี่ย เดี๋ยวค่อยซื้อค่อยเปิดค่อยเป็นค่อยไปโป้ง300อย่างดอกนี้อย่าง10เนี่ย ดูดีกว่าเดิมอีกนะ ขาดอีก100โอ้สบาย ไม่อยากให้เกินอยากให้แบบพอดี อยากให้เกินไม่ใช่ไม่อยากให้เกิน อยากให้เกินแบบไม่ขาด skip ไป15ชิ้นไอ้ซื้อ10กล่องได้15ชิ้น ขาดอีก80อันนะมัน rate งี้เหรอวะเนี่ยกล่องกุญแจ เอาดีๆนะ โอ้โห เปิดมัน1อย่างนี้22น่าจะครบแล้วแหละ ขาดอีกประมาณ66พอสบายสบาย ถึงมือผมแล้วชิวอ่ะ คือ46อันฝ่าแววขอ10หน่อยขอ10 10สัก4ที1มึงมาแค่1เองนะ เชื่อแล้วอ่านเท่าไหร่อ่ะ14ชิ้น <laughs> เหลือ 17,000เอาเว้ยแล้วถ้าอยู่ดีๆมันป้องเดียวมาแบบ305ดอกเลยทำไงเนี่ยรวยแย่เลย ขอหนึ่งโอ้ยนี่ไงที่จะ300จริง กวนตีนนี่หว่า โอ้แล้วแม่งกักตั้งนานโอ้จะรั่ว6273โอเคเข้าใจตรงกันพอหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวกดกล่อง7ไปก่อน2ทีไหมล่ะเราดูว่าเหลือเท่าไหร่เอาการนะนั่งลุ้นขนาดเนี้ย แล้วโอ้โห ใบเป้งเอาการมาอีก ใบเป้ง เอาดีๆ rate กล่องมันจะดีวะเนี่ยเหลือ 1,300 ได้อยู่ไหมกล่อง6 2กล่องอะได้ป่าวะได้นะกล่อง6 2กล่องได้อยู่นะหรือจะเอากล่อง7 1กล่องการ์ดออนะสีชมพูเอาดีการ์ดออตลกและ GM ขอการ์ดอีกได้ไหมไหนๆก็ มาทางนี้ละ ขอการ์ด เอายี่เอาดีขอการ์ดอีกใบหนึ่งอะมันจะได้ไม่ซ้ำกันเลย เอาดี 12,000 คุ้มไหมได้แต่ใบเป้งๆ400ไพ่ก่อนเลยปากโคตรทองปากโคตรทองวันนี้ โดอ้วนบัลลองดอมีให้เห็นแล้ว ใครวะลอยคีนมีปะเนี่ย เอามีซะด้วย4 ล้านเองอ๋อขั้นต่ำ2 ล้านเหรอใบนี้ แต่ top 400ไพ่มันลุ้นยากจังวะเราก็กดเลยใบเป้ง เอาแล้วไง โอ้ เฮ้ยเบคแฮม 100 M หวานเลย แต่ถ้าจำไม่ผิดในตลาดมีคนลงต่ำเหมือนต้องเอามาเล่นอันนี้เปิดใบไหนก่อนเนี่ย SR ก่อนเนาะรู้ rate กันอยู่ใบนี้ก็อาซาไปคมๆเลขหนึ่งเมาส์หายสูตรเนี้ยรวยมานักต่อนัก เบลเยียมตัวเป้งๆโอ้สเปนใครละ เฮ้ยเชดฟาเบกัสแพงปะ เฮ้ยกุติ ก็แพงนะ51 ล้านอ่ะก็แพงอยู่แหละเอาไปไหนก่อนดีมัน top 100ทั้งคู่อะเอามันการันตีขั้นต่ำเท่ากันเลย111บวก10 ล้านล้านเอาใบนี้ก่อนไม่เอาอะเอาใบนู้นก่อนบัลลองดอร์มันตัวชูโรงและเลขหนึ่งเมาส์หายคมๆเบคเคนเบลเออร์ใบนี้ก็ได้รวยนะ อุ๊ย ลูนี่เหรอ โอ้โหวันนี้มาแม่นนะเดาถูกหมดเลย ไม่มีหลุดล็อกแต่ไม่แพงดีแล้วเอามาเปิดก่อนออกไอคอนนี่คือคุณลิดโดอ้วนและใบสุดท้ายแล้วครับอันนี้ขอบัลลองดอร์สักทีเถอะวะ top 100ไพ่เป็นบุญตากูหน่อยวะ บัลลองดอร์บวก8โอสี่อยู่เอ้ย โอ้ยโมดิดโอแห้งเลย โอ้ ฟูมาดริดแหละที่ออกมาสักขนาดนี้ได้อยู่เลยอะ32 ล้านขายได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่คุ้มแล้วไง210M ID ต่อไปเลยนะ คนดูบอกซัดกล่องกุญแจกล่องใหญ่แล้วผมยังไม่เคยเปิดกล่องกุญแจเลยรอบที่แล้วก็เปิดไปแล้วนี่หว่าเมื่อวานคือถ้ามัน rate มันดีก็ผมว่าอาจจะได้กล่องหนึ่งนะเพราะดวงผมก็ค่อนข้างดีซะด้วย2กล่องนี่ไม่มั่นใจเมื่อวานนะ12,000 4กล่อง โอ้โหเปิดหัวมาดี skip ไปทีนึง โอ้มีอยู่18ดอกไอ้เหี้ยทีละ10นะนี่ 300เฉย โอ้โห เปิดลวดดีกว่า เปิดลวดก็ได้ เปิดลวดได้150กล่องอ่ะ อันกดไปให้เหลือ150กล่องก่อนแล้วกัน มันออกง่อยจัดเลย เมื่อวานเปิด step นี้นะ ที่ออกเยอะๆคือ skip เฉย เฮ้ย นี่ไงมาแล้วนี่300มาแล้ว อีก7ที แล้วเดี๋ยวเปิดรวดเดียวเลย150ชิ้น ดีไหม อันนี้ดอกสุดท้ายไหม รวดเดียว150ชิ้น เราต้องการอีกประมาณ600กุญแจคุณดู ออก300 2ทีได้เลย มันจะมาได้2กล่องขอให้มา สาธุ99 แล้วถ้าเป็นหมื่นกุญแจอย่างนี้ทำไงอ่ะ ดีๆนะ กลัวไม่ดีละ ผมมีอยู่700คุณดูได้กล่อง6 1กล่องนะ กูจะรู้ว่ากันเลยหรือปกติไหมเนี่ย อีกเท่าไหร่พี่ อีกประมาณ300กุญแจ เปิด100ดอกได้กล่องใหญ่ โอ้โห
ขอหน้าขาวขาวไม่ติดหล่อเปิดแล้วจะรวย
โอ้โห แป๊บนึงนะคุณแชมป์เดี๋ยวไปทาแป้ง
ใจ ตัวเอง
ทำความสะอาดอีกแล้วกุยรูปหล่อใช้กล้องไรหน้าขาว ทาครีมถูกเบอร์ เดี๋ยวตอนคลิปลงคนดูงง กุญแจขาด300กลับมาแป๊บเดียวหน้าขาวโบ๊ะเลย เดี๋ยวผมทยอยซื้อทีละ10แล้วกัน มันออกก่อนมันจะได้ไม่เหลือแค่ เอ้ย มันจะได้ไม่เหลือกุญแจ ค่อยๆทยอยซื้อ ทยอยเปิดทีละ10เอาเหมือนเมื่อวานนั่นแหละ สีหน้าไม่เข้ากับสีเสื้อไปทาให้ดำ กูต้องไปหาซื้อถ่านมาทาหน้าเลยเนี่ย อ้าว ได้ละ เอ้ย ขาดอีกนิดนึง 5กุญแจก็พอแล้วมั้ง ในทีงี้มันออก300กุญแจว่ะเฮ้ย แนะนำซื้อกล่อง200,000คุ้มไหม กล่องเอเมอรัลเหรอ อ๋อ ดูดีอยู่ ไอ้เหี้ยซื้อกล่อง10แต่แรกครบแล้วนะ ชื่อกล่อง5แม่งออก5กุญแจ มึงดูถูกดวงกูจัด ระบบ ดูดิ เปิดกล่อง5ก็ออก5มึงไม่เกินเลยกันกูซื้อพอดีเลยละกัน โอเค 1,050ครบพอดีกวนตีนนี่ป่ะ ดวงเรามันแบบได้ที่อะ นี้เติมเท่าไหร่ เปิดไปแล้วประมาณ500,000แคสอะคนดู
เลทดีดี
จริงคนดูเรทดีอยู่แล้ว กล่อง7ยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวไปซื้อก่อน อันนี้ไง เอาให้หมดเลยนะพี่ แคสอะเหรอ เอากุญแจมาลุ้นเพิ่มเหรอคนดู ทำอะไรก็ได้ให้แคสหมด โอเค ส่ง SVP แม่งเลย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น เอาแพ็คโกไหมคนดูแพ็คโกได้3แพ็คแปะขายได้นะ แพ็คโกยังต่ำๆหลักล้านมีให้เห็นอำมับเขาให้ เปิดแพ็คโกก่อน แพ็คผู้รักษาประตู เอ็มบัปเป้สักทีนึงยังไม่เคยเปิดได้เลยวะ เป็นบุญตาหลังเศษอะ เฮ้ย โอ้ เมยองที่เพิ่งเอาเข้าตะกี้ออกมาแล้ว ไปกันต่อ ฝรั่งมันน้อยอย่างวะ โอ้ยไอ้ดาร์บิลลี่ ขอได้ไหมถามเจ้าของไอดีนะ ไปเรียนใหม่คอนต้องเติมเท่าไหร่เท่าเดิมแหละ อุ้ยโกเบล ไอเอ็มบัปเป้วะนี่แหละของดีอยู่ตรงนี้แหละ เปิดเลยจะได้ไปซัดกล่อง7สักที เอาเข้ามาแม่งไม่ออกหรอกกูตัว เฮ้ยเดอจอริโอนะนี่ของดีตัวนี้ เก็บไว้ตีบวก9ขายรวย รัวกู EP ด็อกบ้าซีซี ใครก็ได้ดีทั้งคู่เอ้ย สองตัวนี่เริ่มไม่ดีแล้วนะอ๋อนาบาสได้อยู่เลยใช่ป่าวะ โอ้ยดอนนารูมาได้เลย ว่านาบาสอะไรว่าอิตาลีมากูหลอนอีกแล้ว สงสัยแป้งมันบังตาและใบสุดท้าย โอ้ยลูนิน เอาดี เปิดมาเป็นเชฟเชงโก้รู้ว่าเลยผมตลาดโล่งก็ปาดคิวแรกขายสบาย เข้าเรื่องเลยดีกว่า ไม่เอาการ์ดเอ็มนะครับ โอ้จบไอ้22 นาทีกู ไม่ได้ลุ้นว่ะได้ตังค์ไปซื้อมือขี้ร้องมือขี้ได้การ์ดเปิดมาได้ตัว 10M เขาร้องระงมหมดนี้อีกนะอันนี้คุ้มแล้ว คุ้มแล้วคุ้มแล้ว แต่ part ยังไม่มีลั่นๆเลยเนี่ย part เติม มีแต่ part ฟรีได้เทนขายออกไปแล้วตัวไก่ผมเอาใบนี้ก่อนนะ เอากดไม่โดนนี่ เอาเลย เฮียโอเล่อีกแล้วเหรอเมื่อวานมึงก็ออกนะเว้ย แล้วแต่รอบนี้บวก8ถามว่าแพงไหมก็ไม่ และ3 ถึง 8มีอะไรให้ลุ้นแล้วพูดแล้วกดเลย อ้าว สงสัยไวไประบบคำนวณไม่ทันยุคสมัยนี้มันไม่มีแล้วประตูหน้ากูทำได้ไงเนี่ยมาคนดู7 ถึง 8เอาเด็ดๆนะดอกนี้เด็ดๆคมๆ เฮ้ย100 บวก 8โอเค ไอดีนี้น่าจะมีทรงสุดแล้วตั้งแต่เปิดพาร์ทมาเพราะว่าเหลือการลุ้นใบเน้นๆอีกตั้ง2ใบปกคลิปใบนี้ด้วยวันยูที โอ้ยลาสัน ตัวไม่ถึงล้าน ไม่ถึง500,000และใบสุดท้ายโอ้โหอย่าน้อยหน้ามาโก้ร้อยสิต้องลั่นแล้วนะใบสุดท้ายแล้วอะขอหน่อยขอหน่อยขอเยอะขอเยอะ ขอเยอะเลย โอ้โห HW โอ้โห ไม่ลุ้นอะไรเนี่ย เยี่ยร้อยปกคลิปจริง แล้วมันได้ราคาพอกันเลยอะไปลุ้นแพงกว่าหมดเลยนะ M ตีมา3 ล้าน M 3 ล้าน ด้านล่างไอ้ด้านบนเขาเปิดไปแล้วอันนี้ไม่ได้อันที่เติมอย่างเดียวประมาณ7.6 ล้าน ประมาณนี้มาครับกลับมาที่ ID คุณนิวอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานจัดกุฏิจัดเบคแฮมให้เขาไปรอบนี้แหละโดวันบัลลังดอมีให้เห็นนับถอยหลัง 19 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ซียู ตอเลสเหรอไม่ใช่ลาอูนปะเนี่ยเอาดี <laughs> เหงาหน่อย 40M คุ้มกว่าอีกขายออกหรือเปล่านะคือมีคนลงต่ำไปด้วยโอ้ทำไมมันเหงาจังเลยสงสัยวันนี้เลทไม่มานะโอ้รูนี่ก็รอบที่แล้วยังไม่ออกเลยโอ้ ซื้อทีละ50ได้3ทีตามใจนู้เลยคิดว่าแบบไหนดีแบบนี้แหละทยอยซื้อเอาดีกว่า เพราะว่าทยอยซื้อนี่เลทดีเสมอแต่เปิดครั้งแรกนะ50แล้วหวด100ใบถือว่าเป็นความคิดที่ดี โอ้81 ดอกถ้วน 1,000 บาทเอาจริงดิดอกนี้100ใบ สาธุ300 600 900 1,200 1,500 1,800 2,100 600เอาดี อย่างน้อยก็ยังอยู่ในช้อยที่เดามีเท่าไหร่ละมี876ใกล้ได้กล่อง7นะคุณใส่เพิ่มมาอีกสักพันไหมผมว่ามาอีกสักพันหนึ่งอ่ะกดไก่ที่มีก็น่าจะได้ประมาณ7กล่อง7กล่อง70อันได้นะ25 HR หางแถวต้องมาละหนอเสียงเรียงนามมันลั่นอย่างวะที่มันเป็นตัวพลัง127ที่ถูกที่สุดแล้วเปล่าวะตัวนี้ผมปวดเยี่ยวอ่ะเขาเติมมายังเอาเติมมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดก่อน เอา5มาก่อน200ไม่เกินเอื้อมนะครับ ผมบอกเลยว่า200เนี่ยไม่เกินเอื้อมประมาณ 200-300 กุญแจออก300ดอกเดียวได้เลยมา300แค่ดอกเดียวคมๆไป ฮึบหน่อยฮึบหน่อยฮึบหน่อยฮึบ77ขาด77ดอกเดี๋ยวลองเปิดไอ้ที่มีก่อนจะได้ไม่ต้องเติมเพิ่ม77ผมว่ามันก็อยู่แค่เอื้อมนะครับเหมือนจะเกินเอื้อมไม่เกินเติม hard คุ้มไหมคุ้มครับ77 77ขอละ ฮึบ38ขาด38เติมไปอีก500แล้วโอเคครับสบายใจได้คนดูหมดแล้วดู <laughs> กดทีละ20นะกดทีละ 20,000 แคส สบาย ยังไงก็ครบคุณดู ขุดบ่อล่อปลาเกมหัวจรวดอุ้ย อีกเท่าไหร่โอ้ครบอยู่แล้วสบาย ดอกนี้น่าจะครบแล้วเดี๋ยวแม่งกวนตีนออก300ให้อีกไม่เป็นไรแถมก็เอา โอ้ไม่มีขาด6ชิ้นเฮียมันเอาหมดเลยอ่ะ มันซื้อพอดีแล้วกัน อาหาร6ชิ้น ไม่เอาไม่เกินอ่ะยังไงแม่งก็ออกทีละหนึ่งอยู่แล้วไอ้เรทดีๆอย่างงี้สรุปเขาหมดเท่าไหร่ นั่นน่ะสิสรุปเขาหมดเท่าไหร่ได้แล้วได้แล้วกล่อง7 3,000 4,000 4,500ถ้าเติมช่วงคูณ2ก็น่าจะประมาณ 2,500 ใช่ไหมประมาณนั้นเปิดมาได้ตังค์เอ้าทำไมปากคุณเป็นอย่างนั้นนะเปิดมาก็ต้องเป็นแบบว่าปีบัลลองดอเลย ดวงผมไม่แย่ขนาดนั้นหรือว่า40ล้านอาจจะเป็น choice ที่ดีแหละเขามีเปอร์เซ็นต์บอกออกป่าวะเปอร์เซ็นต์ออกบอกบอกออกออกบอกมีไหมมีเปอร์เซ็นต์บอกไหมมีปะมี 25% หมดก็1 ใน 4เข้าปุ๊บกดปั๊บอย่าให้จังหวะมันตั้งตัว มันต้องงี้ดิวะได้ตังค์เหมือนผมโทษทีได้นักเตะ แล้วไม่ใช่ปี HR ด้วยนากาตะไม่มีไม่ติด top ไอ้นี่นะ top 100ไพ่อะลำบากคุณลุ้นนี่ คุณเห็นไหมเนี่ยโดอ้วนไอคอนโดหล่อ GRU โดหล่อ CU มันก็มีอยู่แค่3ตัวในใบนี้ที่ผมมองไว้ไม่ถึง40เท่ากับเจ๊งสบาย25โอ้25น้อยไปผมเอาให้เขา50อย่างต่ำๆเผลอๆนี่เบคแฮมเหมือนเมื่อวาน อุ้ย ไอคาร์ลอสเหรอ 24เฮ้ย 40M ไม่แย่นะไอดีก่อนหน้า โอ้โหเหี้ยรถลูลมอ่ะโอ้เหงาหงอยขายออกไหมเนี่ยโอ้โหมีลงซะด้วยงั้นผมได้ตังค์คุ้มกว่า <laughs> ได้ตังค์เป็นคุ้มกว่าแล้วนี่หน้ากูยังขาวอยู่เลยเพิ่งพูดถึงไอดีที่แล้ว5พอจังไรขายได้20การ์ด M ดีกว่าว่ะงี้ขายไป ปาดเลยไหมหรือจะรอขายสูงให้อยู่ในวินนิ่งก็เมตาตลอดกาลแต่นี่คือเกมดีที่เรา love
Tell me you're never leaving, won't you stay? Yeah, I'll play your games as long as the fire doesn't fade away. Yeah, just call my name.